แต่ขึ้นไปตรงจุดชมวิวอ่ะ เออ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย งูลอยน้ำ
ชืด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 
เออใช่ตัดอย่างนี้เลยทำไมไม่ตัดของ
อะไรอ่ะ เลือกไม่ถูกเลย
ฝากพี่อ้อมค่ะ
เล็งไม่ถูกเลยว่าจะถ้านอนนี่จะนอนตรงไหนดี
มาต่อรถคันที่3นะครับวันนี้
นี่บอกว่าเนี่ย
ตรงนี้แล้วกัน ตั้งแต่เรียนเราไม่เคยนอนกันแน่ จริงอะไรจริง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่คือ
รอยมีมาก พี่มันเป็นมีให้น้องๆโดยเฉพาะ
แต่ก่อนนี้รูปนี้ต้องขยายแต่ทีนี้รูปนี้ต้องแชร์
พี่นี่น้องเอง
เอาเหรอ
อีกแล้วนะนี่น้องเองพี่จากกันเลย
เราจะไม่ยอมเห็นรูปนี้คนเดียว
ประสบภัยที่สุดท่องเที่ยวท่านหนึ่งเราไม่จะไม่ยอมเห็นรูปนี้เพียงคนเดียวเท่านั้น
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
นี่ก็คืออัดบอก
ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบ Amazing สุดๆรัก
พอมาถึงโรงเรียนเดี๋ยวพี่ก็จะถามว่าอาจารย์พาหนูมาทำไม พี่พาหนูมาทำไม
บึงกาฬหลงทางใช่ไหม
เลขทะเบียนอะไรไอ้ทะเบียนอะไรนะพี่
บึงกาฬ
คือหลงมาไกล
อยากถ่ายบ้างเดี๋ยวถ่ายไม่มีตะกล้อง
ไม่เดี๋ยวทางนู้นก็จะมีวิวสวยอยู่รอก่อนแต่ว่าทางขึ้นก็อาจจะปวด มาทำอะไรที่นี่
ทริปนี้นะคะทุลักทุเลทัวร์
นี่เลยรอบนั้นน่ะนี่อย่างนี้เลยแล้วก็เละๆที่หนูเดินข้าม
รู้ไหมทำไมฉันนั่งตุ๊ก
มันจะบีบเข้าหูตา
เขาขุมตา
ใส่มาไหนนี่
โอ้ย บอกเขาด้วยว่าอยู่อุดรไปอุดร ขับออกจากจังหวัด
เอ้าหนูหยุดติดแถบสกอตเหรอ
ตะเข็บอุดร
โอ้
ตะเข็บชายแดน
หนูโดนบุรี
ตะเข็บอุดรเลยนะเธอ
แกมาคือมากิน หนูจะไม่เกี่ยว
ต้อง ไม่รู้จะต้องเมา เจ็บอยู่แต่ต้อง
บางทีก็เยอะไป
เขาไม่ได้อยากจะสนุกขนาดนี้อ๋อรอบที่แล้วไม่ใช่เด็กชุดนี้เขาคงมันจบแล้ว
เดี๋ยวเราลืม
เออ
พ่อพูดอยู่ค่ะว่ารู้ว่าเป็นของขาด
แล้วแขนมันไม่ได้ พี่คิดถึงที่พี่ยืน มันเที่ยวทัวร์ไงบู
ถ้าจำได้มันเหลืออีกไกลอยู่นะ เหลือไกลอยู่นะ
ยังไม่ถึงอีกครึ่งชั่วเอ้ยไม่ถึงครึ่งทางเลย
เออ
แล้วเธอเดินเนี่ยนะ
ก็เดินจากเนี่ยกิโลนึง
อ๋อแล้วก็ขึ้นรถต่อ
แล้วรถลงรถคิว รถครูไปโรงเรียนรอบ แล้วที่รู้ว่ารอบนั้นหนูมากับป้าอ้อย ป้าติ้ง ไอ้แป้งแล้วก็คือต้องเอาผู้ใหญ่ไปด้วยอะแอบตัวเอง
อ๋อ คือตอนนี้รถไม่ได้วิ่งครับรถไหลลง
เนี่ย
ไหลลงครับ สไลด์ลงครับ
แบบนี้เลยทางอ่ะ
ที่เราประสบภัยเรายังสวย
แล้วถามความสวยสุดท้ายยังไง
ล่าสุด ทำเสื้อพี่แล้วหนึ่ง
ก่อนที่มันจะไม่พบเจอความสวยพี่ดู ถ้ามันกระตอดเข้าหน้าเขา
กระตอดอะไรคือกระตอดไปบ้านไหนเนี่ย
เมื่อกี้ใครพูด แล้วไป นึกว่าแต่เข็มอุดรอย่างเงี้ย
บุรี
บ้านเดียวกันอยู่นะ เขาบอกว่ากันวะ
บุรีหนู
อะไรคือกระตอด
หนูไทยระยองคือการเข้ามาใกล้ชิดเราค่ะ อยู่กรุงเทพมาโดนเติม
ขยับขยับ
ขยับ
โอ้โหเราใช้คำว่ากระตอด
กระตอด
หนูก็เกิดอยู่กรุงเทพอยู่กันยุคไซอยู่ลาดข้าว
เอาที่ไหนเราว่าเราเรียกกระเถิบ
อยู่ลาดข้าว
เอากันยับเอากัน
ขยับขยับเอากันแต่บ้านเราจะตอดเข้ามาตอด
ตอด ขันตอดนะเข้าใจอยู่แต่ขันตอด อย่าไปโอ้ย
ใส่กัน
เงี้ยไม่ใส่นี่เงี้ยไม่ใส่
ว้าว ชัยภูมิ
อันนี้เป็นน้ำไอ้น้ำเป็นน้ำเปิงบ้าน <laughs> น้ำเป็นน้ำเปิงบ้าน
นี่ก็ไทยชัยภูมิเลย ไทยบ้านแท่นได้เลย
ไม่ได้ใช่ภูมิตั้งเสียภูมิเถอะ เห็นไหม
หนูอยู่โซนแก้งคอค่ะอาจารย์
เออมึงอยี่บันแทนเนี่ย เสียภูมิเสียภูมิ บอกแล้วให้อุ๊บ มาเอ้ยได้เลย
อ้าวหนูไม่ได้เอ่ยหนู
บอกแล้วมันเป็นน้ำเปิงบ้าน
ตามหาเลย
พี่
นั่นน่ะหนูเดินแบบ
ดูดิ
เหยียบหลัง อะไรพี่วิทย์เหยียบปาร์สิ เอาใจคอไม่ดี พี่วิทย์
โอ้โอ้จับดีๆจับดีๆ
คนเก่ง คนเก่งก็เก่งไม่รอ
พี่วิทย์คนที่ไหนเนี่ยพี่วิทย์ปาร์ขนาดนี้
อันนี้อยู่อีสานมานานแล้ว
ยาว
เนี่ยมันจะกระต้อน รู้ไหมมันไม่ได้กระเด็นจากข้างมันสิล้อ
ใช่
มันเพี้ยน
เบียด วันนั้นเซมีนเฟียด
อะไรคือเครียด ว่าได้มีเครียด
ละเมื่อยน้ำภาษา
ว่าได้ถึงมีเครียด
เออเออ
จากที่เรารู้เรื่องเราก็เลยไม่รู้เรื่อง
เออเออ
เราจะรู้เรื่อง
อาทิตย์ ว่าได้ถึงมีเครียดโอ้
มันฟองออกมาค่ะ
เอาอีกละ
มันกระเด็นลืมเขา
โอ้เออมันเฟียด อันนี้มันก็ฮะมานะครับ
ไหวอ่ะ
อย่าไหลลงมาอย่าไหลลงมาทอดกันนะครับนะ
อาจารย์เขา อุ้ยขนแห้งก็เริ่ม
หมูแดง
โอ้ย ไม่นะเว้ย
บ้านเราลูกประโยคแล้ว
ไอ้ชูเบาย้ำกันนี่
หนูก็พาลูกเราถือ บ้านเราลูกประโยคแล้วเรารถ
ไอ้ชูเบาย้ำกันนี่
คนแห้งเหมือนเดิม
หัวเราะเหนื่อยคนหน้ารถ
พูดอะไรนะภาษาไทยตกลาวจ้ะ
ภาษาเราเขามีแต่เราตกไทยมีไทยตกลาว
โอ้ยแต่ขนาดโฆษณายังตกลาวหรอก โฆษณาไม่แยกอะไรนะ แยกผ้าไม่ต้องแยกผ้าขาวกับผ้าสีสีจะไม่ตกใส่กัน <laughs> โอ้ยเบลล่าเบลล่าเบลล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย สีไม่ตกใส่กันเลย
จะไม่ตกเลย
อีหลีสิ
เอาไปดูได้เลยไม่เชื่อ
ไม่ตั้งใจฟังจะเสือโฆษณาอันนี้ไหม
สีจะไม่ต้องแยกผ้าขาวและผ้าสีสีจะไม่ตกใส่กันเลย โอ้คนเขียนบทมันอีสานกับคักเด้อเนอะ
จะไม่ตก
เอาเขาเพิ่มประโยคแล้ว
โอ้หรอ
โอ้ยเจ็บหัว
กูเรียน สอง
สวงก็มา
เจ็บสวงก็มาจ้า
แล้วเราจะใจก็พูดว่าเจ็บตัว
เจ็บเอวปะ
ไม่
เจ็บหลังเอวเหรอ
เจ็บซี่โครง
เออ ว่าอายุ72ก็ไม่เป็นเอวนะ สูงกว่าเอวอยู่นะ
ไม่จะเสีย
เอวก็เป็นแอลนะ
เนี่ย
เป็นไงล่ะตามรอยคันแล่นอ่ะ
เดี๋ยว
ลำบากไหม
ทางคันเล่นดีกว่านี้นะ
หนูว่าหนูตามคันแรกกับ พี่ตองได้ดีกว่านี้ค่ะ
อุ้ยร้อนเข้าตาเอาถูก
คันแล่นก็เจอไปราชบุรีเนี่ยที่มันไปขี่มอเตอร์ไซค์วิบากใช่
มันประหลาดเดี๋ยว
หลุดเขาปวด
มันหลุดมาแล้ว
วันหลังอ่ะใช้เมมโมรีแบบกันน้ำนะลูกจะได้ไม่ต้องกลัวว่าคาร่าหล่น
หนูกลัวขนตาหนู
หันไป หันไปเจอนึกว่าเดอะโคด้วย
อะไรนะ
อีเดอะโคนะอีกาพญายมนะ
หลุดออกจากเก้าอี้
ไม่ต้องเจ็บแอลนะลูก
ร้อน
ครั้งนึงเราเคยมาทำอะไรแบบนี้ ทำไมเราต้องมาทำอะไรกัน
เสือรถ
แม่ถามแม่เลยสิแม่จะมากี่ครั้ง
ผมมาครั้งที่สาม
ครั้งที่หก
แม่ทำมากี่ครั้งแล้วถามแม่เราสิ
หลังจากได้เปิด หลังจากได้เปิดมาครั้งแรกได้มาตลอดเลย
เขาบอกว่ามาถึงแล้วแม่มา
อืม โอ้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 
ก็มานะคอ
ครับครับ
หน้าบอกเนิ่นๆนะคะหนูจะได้
ต้นครับ
พอพักอยู่
ครับครับที่เรากิน
รอบหน้าจะมาหน้าร้อนอ่ะตอนเย็น หัวจะแดง
หัวไว้
ไม่ได้คุยกันแบบนี้นะ มาหน้าร้อนอ่ะอาปากปั๊บฝุ่นเข้าเลย
แต่นี่พอขึ้นไม่ถึงอ่ะอะไรเอาผ้าเช็ดจมูกก็มีแต่แดง
สวนกระหลำครับสวนกระหล
โล่งอีกครึ่งนึงแค่หลุดแล้ว
ไม่จังกันเที่ยว
คืออะไรอีก
เอ้า
ดิเอ้ยฝุ่นเข้าปากถ้าฝุ่นเข้าปากมันก็แย่ไง ก่อนหน้านี้พี่สงสารหนึ่งนะ
ตอนนี้สงสารตัวเอง
ก่อนหน้านี้พี่สงสารจริง ที่คบกับไอ้หนึ่ง ตอนนี้พี่สงสารไอ้หนึ่ง
ำสงสารพี่ไหมทำไมต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้ด้วย
สงสารตัวเอง
อะไรเนี่ยภาษาอีสานว่ารัก
มันหลายคำเลย มันเริ่มมันหลายคำเหรอเดจิตที่ว่า
อยู่ว่าตลอดกันหรือว่าตลอดทางดีกว่าเดินมาได้
กูอีกคนขับ
เที่ยวแง่
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กินลม
สอนทั้ง
คือเหตุผลที่เขาไม่พาเราขึ้นทางนั้น
อืมทางนั้นน่าจะหนักกว่าทางนี้อีกหนักกว่านี้เยอะเลย เพราะว่าเป็นทางอย่างนี้ตลอดทั้งเส้น ออกจากหมู่บ้านปั๊บเป็นเลยเออ
ประเด็นก็คือหนักกว่าก็คือทางมันเป็นเข้าล้อรถพอดีอ่ะ
อืม
เป็นล้อรถสองล้ออ่ะเป็นทางล้อรถอ่ะไม่ใช่ทางแบบเนี้ย
รถสวนกันไม่ได้ รถสวนกันนี่ต้องบีบแตรไว้ก่อนเออให้หลบก่อน
กล้ามแขนเป็นมัดยังนะ
โอ้ยน้ำมันมวยต้องมาแล้วล่ะตอนนี้
อีกไกลอยู่นะกว่าจะถึง
ที่ด่านซ้ายที่ลานนวดไหม พี่ขอแยกตัวไปลานนวดแล้วกันนะพี่ตูด
ได้ค่ะได้ค่ะไปส่งพวกหนูแล้วก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิม นวดเสร็จแล้วกลับมาหานะคะ
โอ้ยพิษณุโลกโควิน
พรุ่งนี้เราไปที่เดิมไหมคะหรือว่าเปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่
เปลี่ยนเถอะ
ตรงนี้จะเป็นถนน ลาดยาง
พรุ่งนี้สบายพรุ่งนี้สบาย
เฉลิมราชเนี่ยเคยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านอยู่นะผ่านหน้าโรงเรียน เออมันเป็นเส้นมันเป็นซ่อนเส้นในติดน้ำโขงเลย
เออใช่
เส้นเลย ฮะ
ใช่เงี้ยไหนนี่ ใช่เงี้ยไหนนี่
ไซยภูมินี่แหละ
ลงไปยัง
เอาแล้วเดี๋ยวมันก็มีเรื่อย
ไซยภูมิไม่ใช่แจน ตอน อะไรนะ
วันละพัน
วันละพันครับ
วันละพัน
ชั่วโมงละ100
ไม่ใช่ร้อย
จริง เรากลับไปแบบ กลับไปหาบรรพบุรุษ
โอ้โหจี๊บโอ้โห
มึงก่อนเด้อ
เพราะมันหัวเราไม่ให้เสียงพี่เลยนะ
น้ำตาไหลเลยค่ะหัวเราะจนร้องไห้
อะไรนะคะ
จะบอกว่าคืนนี้ก็คือแขนข้างนี้หนูขึ้น
แต่พี่นั่งอย่างนั้นแล้วพี่ ไม่ไหวไงมันเที่ยวตัว
อ่ะยืนแล้วกันข้าง เราจะตอบทันไหมบ้านเราไม่
เออเออ
โอเค
ก็นอนก่อน
อุ้ยทางซีเมนต์
ทางเลยนะ
น้องเป็ดโอเคไหมคะน้องเป็ดบอกเอามาทำอะไร
เราควรไปรถแบบเมื่อกี้เนาะ น้องเป็ดมาหน้าบึ้งไว้แต่
สงสารน้องมาก เออ เขาคงบอกว่าแม่หนูเวียนหัว
โอ้บ่ทันไหมค่ะ เออเออไปก่อน
ตอบว่าทัน
โอ้ไม่ทัน
มันลืมค่ะก่อนก่อน
ยังว่ามันเป็นสัญชาตญาณยังวะ
ไม้มันเจ็บเต็มเท่าจากเข้าเดี๋ยวก่อน
เขาดัง
โอ้ยสะออนลูกเพิ่น
มันก็มาถึงแอนดังนะค่ะ
แม่ขอถามแม่แม่ชื่ออย่าง
สะออนลูกเพิ่น
ลูกยายเอียงนี่
ยายน้อย
มีทางแค่ครึ่งเดียวนะ ทางครึ่งทางครึ่งหนึ่ง
พี่ห้องพี่วิทย์ดูขวามือเรา
แม่ยังไม่เจอตำ
ก็นี่แหละ
เขียวยายน้อยเหรอ เย็ดสีเขียวยายน้อย สีเขียวยายน้อย
น้ำเขียวนะ
ว่าแต่เป็นสีน้ำเงินสีเขียวเบิร์ดเขาหากับพวก ไหน
เมย์หัวกูมีแล้ว เมย์หัวเด็กหน่อยต้องมีเลย เก่งว่าพ่อต้องเขย่าออกนะ
ไอ้เจ๊บอกว่าไม่ต้อง
อ้าว
คือวันนี้เราก็เล่น full body นะคะ
วันนี้เล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ
วันนี้เรา full body นะคะ
ปวดเอ็นแขน
เราก็จะเกร็งแขนนะคะ แล้วเราก็เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ
เก่งนะเขาไหม
ขาด้วยค่ะขาก็มีก้นค่ะโอ๊ยเหนื่อย
อาย
ปวดกราม
เฮ้ยเมื่อยค่ะ
ยิ้มไหลกับปวดแก้มมันว่าอะไร
ระวังกิ่งไม้นะคะ
ไม้เป็นเขตรับผิดชอบของฉันนะมาตัดมา
ถ้ามาจากเส้นนั้นจะขึ้นตรงนี้
อืม มาจรดกันนี่
ใกล้ถึงแล้ว
ยัง ยัง
นี่จะบอกว่าเพิ่งถึงแค่ครึ่งทาง
แต่ว่า เข้าบ้านหมันขาวแล้วแต่ยังไม่ถึงโรงเรียนหมันขาว
ให้ความหวังตัวเองอยู่เธอก็อย่ามาดับไฟฉันสิ
เหมือน
จะช็อต feel ฉันทำไม
เหมือน feel มันปีนภูบังอีกอะ
ไม่จะได้ทำใจไว้ก่อน
จะได้รู้ว่ายังไง
เออ
เอาไม่ได้ค่ะเหมือน feel ปีนภูบังอีกแล้วค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ว่าเพิ่งวนรอบแรก
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้
มาข้างหน้าไอจิ๊บลงเหรอ
เบิร์นแห้งแล้ว
ค่ะ
ใกล้แล้วนี่ต้องภูกระดึงนะ
มาข้างล่าง
ใกล้แล้ว
แม่อย่าทวง
ฝั่งโน้นเช็ดออกไม่ได้
เออคราวหน้าแม่เตือนชีไว้ก่อนนะคะจะได้เฝ้าซื้อเครื่องสำอางใหม่นะคะ แล้วหนูไปเตรียมซื้อเครื่องสำอางใหม่
ใช้ที่มันกันน้ำนะลูก waterproof
หนูก็กันอยู่
จากไหมคะว่าถูก
มันกันน้ำออก ห้องน้ำได้ดี ไม่หนูจะไปอย่างนี้เลยเผื่อเด็กเห็นหน้าหนูเขาจะได้รู้ว่าหนูลำบากลำบนขนาดไหน
เนี่ย ถ้ายังไม่เข้าห้องน้ำที่โบสถ์
ให้มาติค่าเนี่ย
น่าจะออกปาก
ว้าวว่ามีอย่างแรกขนาดนั้น
มองอย่างไปข้างหน้า
นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อย่าง ไม่อย่างไปข้างหน้า เดี๋ยว
เดี๋ยวเหมือนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อู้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 
ว่า ถึงโรงเรียนปุ๊บไอ้จิ๊บคอแห้ง
อะมีคนเคยบอกว่าอาจารย์ต่ายไม่ใช่คนตลก
กลับ
ใครบอกคะ
ว่ากลับไปข้างล่างนะต้องซื้อแผ่นมาร์กหน้าแล้วล่ะ
พี่อ้อ
ตอนนี้
ตั้งกล้องอีกรอบหนึ่ง
อะไรเจส
โอ้
มันน่าจะเส้นทางมันน่าจะสนุก
สนุกแน่
โอ้
โอ้โห รู้หนึ่ง
หนูก็ว่าอยู่ทำไมมันครึ่งชั่วโมงขนาดนี้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้นี่
อันนี้รถกำลังสไลด์ลงนะครับ
โอ้
ตอนนี้รถกำลังใช้เกียร์ถอยอยู่
พี่
ขาเลย
ไอ้จิ๊บ
ไม่ผมจะบอกนะเสียงก็ขายได้นะไม่ใช่
พี่นี่น้องเอง
ว้าว
สร้างสินทรัพย์
ดีมากเลย
ฮะ
สร้างสินทรัพย์จากเสียง
เออ
ค่ะ
โอ้โหเจ็บ
สู้สู้สู้ ต้องมีนั่นแหละต้องมีโซ่ไอ้อะไรเขาเรียกว่านนะแล้วจะเอาโซ่พันล้อ เออ แล้วมันจะไม่สไลด์
เห็นไหมโอ้ยนี่มันนานเป็น
เป็นครูนะลูกมันจะได้สบาย
ตั้งแต่หนูเรียนมาหนูยังไม่สบายเลย
เนี่ย
หนูยังไม่ได้จับต้องคำว่าสบายเลย
เราก็ได้อีกมีมหนึ่งแล้วเป็นครูนะลูก มันจะได้สบาย
ตอนนี้ขาดสบาย
แล้วก็รูปนี้ไปลง
ใช่แล้วเอารูปแบบนี้ไปลงสบายมาก สบายที่สุด
ช่วงนี้เจ็บก็แขนเขียว
นี่ไงคนกระแทกอยู่เนี่ยกระแทกอยู่เนี่ย
ใช่ไหมพี่เออพี่อ้อมหนีบไว้ใช่ไหม
เออ ใช่ เอา
จะตีหัวกันก็ไม่บอก เอาเก็บหน่อไม้ก่อนก่อนเรา
นี่เรียนตนคนตัดได้ป่ะ
ตอนนี้
คนเงาเรา
น้ำเธอไม่เข้าปากสักหยด
ไม่ออกดัง
กินร้อยเข้าหนึ่ง หยดด้วย
หยุดไปหน่อยนึงถนนบาง
เออ
อะไรสุด
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
โอ้โห อันนี้ของฉัน
อย่าด้วยอย่า
หนูจะไม่ออกเสียงชันแล้วนะพี่ พี่อย่าสิ หนูพยายามเก็บอาการอยู่
โอ้ อะไรนะ
บอลเหรอ
มา
นอนคืออะไร
บอล
บอก
โอ้ย คนไทยเมืองเลยไม่รู้จักบอล
รู้จักบอลเลยอีกว่าดอน
บอลบอลบอล
เออ
ฝากถึงเพื่อน ดีใจแล้วที่เขา
พยากรณ์อากาศณขณะนี้ฝนกำลังตกเป็นหย่อม
จิ๊บ ฉันเหนื่อยกับเธอ ฉันขอให้เธอพักการใช้เสียงสักครู่
คุณได้ไพ่จากแม่หมอให้ชูชูแล้ววันนั้นหนูเล่นอันนั้นอะไรนะ ลืมมันชื่ออะไรนะ เดวูบอะเดวูบ เพื่อนหนูบอกห้ามพูดหนูเครียด
คนใบ้คนใบ้
หนูเครียดแล้วหนูเป็นนั่งบอกอยู่แก่ผม
บ่อยเบา
คุณได้ไพ่จากยายปากคือว่าให้เงียบ
ว่าให้หามเบา เฮ้ยพาเล่นหน่อยอยากเล่นอ่ะแหวก เห็นน้องปีสองชีวะมันเล่นกันไอ้เคมีมันเล่นกัน เออแต่มันต้องตอแหลอ่ะ
หนูยิ่งโกหกคนไม่เป็นอยู่
ก็นั่นไงที่ถึงว่าไงมันต้องตอแหลมันต้องเก็บอาการเก็บหน้าเก็บตาอะไรอย่างเงี้ย
หนูเก็บไม่ได้แค่หน้าตาหนูหัว
นั่นแหละ
หนูโกหกใครไม่เป็น
น้องบอกไม่ได้แบบว่า
โอ้ยอยากจะได้ข้าว
ถูกไม่ได้ หลายคน ที่ทำดีสุดแล้ว
ตกฝนตกตื่มกันอีก จากมือนี่แล้ว
ดีที่ไม่ตาย
นะคะพี่ไก่
ค่ะ
ถนน
อะไรนะ
ถนนปูนมาจาก
แย่บอกแล้วถนนคอนกรีต
เนอะ
อาจจะเป็น
ก็ได้ซ่อม
แต่ว่ายังไม่ลง
ว้าว
หนูจะไปซื้อแพ็กเกจที่มันเป็นเหมือนผัก ขนมปี๊บอะ
แม่ไหนแม่ที่บ้านหรือแม่ที่
โอ้โหข้างหน้าดิ
บอกแม่ว่าอาจารย์จะพามาศึกษาดูงานแล้วก็ไปแวะเที่ยวนิดหน่อย ไม่แม่ไม่ได้บอกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปไปฝากแม่นะลูก
ตอนขึ้นมาภูทับเบิกใหม่ๆแม่อาจารย์พามาเที่ยวภูทับเบิก
แม่บอกดีใจด้วย
สวยมากถ่ายรูปสวยๆไม่ใช่คุยกับแม่แม่บอกว่า
อันนั้นเที่ยวแล้วไงได้เที่ยว
ไปเที่ยวกับแม่ไม่ลูกว่าสัตว์ไปเที่ยวภูทับเบิก
เดี๋ยวไปถ่ายรูปโรงเรียนนะแล้วก็บอกโรงเรียนฝึกสอนด้วย แม่บอกเอาวิบากสักคันไหมลูก
ได้ทางเพื่อนบอกว่านี่คือทางเรา
แต่อาจารย์ไม่เห็น
สอนโรงเรียนนี้อาจารย์นิเทศ
สรุปเอาเบอร์มาที่เห็น เสื้อสีดำแต่ทำไมมันแดง
บอกไม่ได้หรือว่าใกล้ถึงแล้วเพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลย
ซิ่งมากเลยแม่มันรู้สึกว่ามันจะได้แล้ว
ได้เดินทาง ได้แค่วิวสวยเลย
สภาพคนตอนนี้จะวิวหนึ่ง
เราเน้นวิวค่ะ
ไหว้ล่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ว่า สวัสดีค่ะ
ก็บอกว่าเขือเทศก็ต้องยกมือไหว้ ไม่ได้
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
นี่
มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนก่อน
น่าจะไออุ่น
อ่ะคุณ
เสียงเอาปลาลงทอดมา
อันนี้ออกแนวหิว
ไม่ถึงแล้วล่ะ เออนักเก็ตที่ซื้อมาฝากเสร็จแล้ว
ยังผิดจอบโรงเรียน
ขอด้วยนะ
ชอบอีกแล้ว นี่แหละโค้งนี่ก็ทอดแล้วนี่ โค้งที่มันอยู่หลังภูเขาลูกนี้ ลูกที่
เห็นอะไรเลย
วันเสาร์นี้เธอจะให้ฉันเข้าด้วยเหรอฉันไม่เข้าแล้วนะ แล้วฉันจะบอกคุณตาแล้วด้วยของคุณตาฉันก็ไม่เข้า ไม่เข้าละเข้าร้านนวดอย่างเดียว เข้าร้านนวดอย่างเดียว
ไม่พอละ SROI
ไม่เข้าแล้ว SROI เข้าร้านนวด
นี่อู้
สอนไม่จำ
มันไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยเออก่อนละอู้ แล้วก็อู้
หนูลอยๆอยู่ไงแล้วมันฟาดมือ เห็นยังคะ โรงเรียน
จะเดินกลับ
พ่อรู้กันเหรอ ตอนกลับแล้วก็เจอแบบนี้
เจอ
ก็ต้องเจอค่ะหนู
ไม่กลับทางนี้มันจะกลับทางไหน
มีเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
ยิ่งลงเขา
เราจะบินไปได้ไหม พาราไกลดิ้ง
เรียกโดเรมอนค่ะ
ได้ได้อะ ไว้
ลูกฉัน
ไว้ได้ไว้คำเดียวไว้หน้าผา ไปจูบหน้าผาเพราะต้องปีนหน้าผาลงมาอีก
พาราไกลดิ้งได้ไหมกลับ
พอเขายังบินไม่ได้เลยรุ่นเนี้ย มันมองไม่เห็น เออ
ตกดีหอนหัวน้องสาวฉัน
เดี๋ยวอ่านหัวเดี๋ยวเปลี่ยน เห็นเด็กๆเป็นจุดจุดจุด เออ
ทั้งหมู่บ้านอะ
นี่เรามากันขนาดนี้ยังจะหลับอีก ยังหลับได้อีกเหรอ
ไม่อื้อแล้ว
เขาอู้อาอื้ออา
เรามาแล้วเรามาแล้ว ขออนุญาตนั่งก่อนค่ะ ขออนุญาตนั่งพักก่อนค่ะ
อ้าวลงมานะ ลงมาครับลงมา ลงมาครับ อันนี้ก้าวขาไม่ออกแล้วครับ ก้าวขาไม่ออกแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ดูลูกชิ้นสิ